สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่กิ่งให้ดูบรรยากาศของเด็กๆที่รอแม่ทำข้าวให้กินนะคะ หิวกันแล้วใช่ไหมเด็กๆนะลูก หิวกันแล้วใช่ไหมลูกอาชาตุนล่ะลูกชาตุนหิวยัง ฮะ ชาตุนก็หิวเหมือนกันใช่ไหมดูนะคะ นั่งมองพี่ถุงทองอยู่ข้างบน ช่วงนี้ชาตูนเขาจะชอบแกล้งพี่ถุงทองค่ะ แกล้งพี่ถุงทองเขา ชอบวิ่งไล่ พี่เขา ข้างหลังเบาๆลูกเบาๆอู้ อู้ พ่อตัวดีของแม่ทองพูนกระโดดขึ้นเกาะแม่ค่ะ อันนี้แม่กิ่งเอาถาดมาเตรียมไว้ให้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำอาหารให้เด็กๆกินกัน เด็กๆก็พากันนั่งนอนรอกัน อู้ชะตังลูกฮะชะตังนอนรอเลยเหรอลูกฮะ แม่มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละผมรอกินอยู่ครับใช่ไหม เนี่ยค่ะก็จะใส่ถาดให้เด็กๆกินแต่ถ้าเป็นเด็กๆรุ่นใหญ่เขาก็จะใส่เป็นถ้วยๆใครถ้วยมันค่ะ พวกถาดนี้จะเป็นพวกเด็กๆกลุ่มนี้ซะส่วนใหญ่จะกินกัน เนี่ยค่ะช่วงที่ได้กินอาหารก็จะเป็นอาการแบบนี้กันเด็กๆอย่าทะเลาะกันลูกเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวแม่ทำให้กิน แม่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้นะ เนี่ยค่ะเด็กๆหลังจากที่ได้กินแล้วก็เงียบกิ๊บ ต่างก้มหน้าก้มตากินกันอย่างอร็ดอร่อย สตูลนี่ถาดที่สองแล้วนะลูกฮะ สตูลของเราเดินมาถาดที่สองแล้วค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นถ้วยใครถ้วยมันค่ะกลุ่มนี้เขา จะกินเป็นถ้วยใครถ้วยมัน อันนี้คือกลุ่มในบ้านนะคะ กลุ่มในบ้านสำหรับเด็กในบ้านที่กินกัน พี่ถุงทองกินอยู่ข้างบนคนเดียว อร่อยไหมลูก พวกหนูได้กินอาหารอร่อยๆเป็นเพราะผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาพวกหนูมานะลูกนะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาพวกหนูมาพวกหนูคงไม่ได้กินอาหารอร่อยๆนะลูก แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้สนับสนุนสมทบทุนมานะคะ ที่ได้ช่วยเหลือเรื่องอาหาร ไม่ว่าจะเป็นแม่นาหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญอีกหลายๆท่านค่ะที่ได้เมตตาพวกเด็กๆมา ให้แม่กิ่งได้ไปซื้ออาหารมาให้พวกเขากิน พวกเขาได้กินอาหารดีๆก็เพราะผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆกินอาหารเสร็จแม่กิ่งทำงานบ้านเสร็จแม่กิ่งก็ออกไปซื้ออาหารแม็กซิม่ามาให้เด็กๆค่ะแล้วก็ปลาเส้นด้วยแม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้ สนับสนุนสมทบมา ให้แม่กิ่งได้ไปซื้ออาหารแม็กซิม่าให้เด็กๆนะคะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านมากๆค่ะ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆ อาหารเม็ดของเด็กๆเด็กๆก็จะกินตลอดเหมือนกันค่ะ อาหารของแม็กซิม่าของเรา แล้วก็แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะคะคุณหนาแล้วก็คุณเบิร์ตคุณหนาแล้วก็คุณเบิร์ตเมตตาสั่งทรายแมวมาให้แม่กิ่ง12ถุงค่ะแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณท่านทั้งสองมากๆเลยนะคะขอให้คุณหนาแล้วก็คุณเบิร์ต มีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันค่ะแล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็เฮงๆรวยๆเช่นกันค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้เมตตาพวกเรามาค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าทรายแมวหรือว่า ช่วยสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งค่ะ สินค้าของแม่กิ่งที่แม่กิ่งขายทุกๆท่านได้สนับสนุนสั่งซื้อมาก็เนี่ยค่ะก็สมทบทุนให้เด็กๆได้ มีอาหารกินแล้วก็มีทรายแมวด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ทองพูนของเราหลังจากกินอาหารเสร็จก็เนี่ยค่ะ กำลังเล่นคึกคักคึกคัก เมื่อกี้แกล้งนะคะเมื่อกี้แกล้งพี่เข้าไปพอแกล้งเสร็จแล้วก็มานอนเล่นอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้คนสบายที่สุดน่าจะเป็นทองมั่นค่ะ ทองมั่นของเรานางจะต้องจับจองที่คอนโดชั้นบนเนี้ยค่ะ ชั้นล่างจะเป็นทองอ้น เด็กๆก็จะตะมุตะมิกันแบบนี้ค่ะแต่ละคน ทองอ้นรายงานตัวค่ะ FC ของทองอ้นดูนะคะ ทองอ้นน้องมีหลายท่านชอบทักบอกว่าทองอ้นเป็นตัวผู้จริงๆไม่ใช่นะคะทองอ้นเนี่ยจะเป็นตัวเมีย พอดีแม่กิ่งชอบชื่อนี้แม่กิ่งก็เลยตั้งชื่อให้น้องว่าเป็นทองอ้น แต่ตอนนี้ คนเกย์ของเราเจอคู่ปรับแล้วค่ะ ทองอินของเรา ทองคูณกลัวทองอินค่ะ ทองอินขู่ อย่าเก่งกับพี่เขานะลูกไม่เอานะ นะทองอินนะลูกนะอย่าเกเรนะลูก ดูสาวหางฟูของเรานะคะ เดินหางฟูฟ้องเลยศัตรูน้อยของเรา หนูทองหยดค่ะ สาวน้อยทองหยดของเรา กลุ่มนี้ก็จะพากันมาเล่นที่กรงค่ะคนนอนเปก็เปคนนั่งก็นั่ง เรียงรายกัน คนสวยนอนสบายเลย คนสวยทองมั่นของเรา ที่ก็นิดเดียวเองนะคะ นางก็พยายามขยับไปขยับมากลัวตก ขยับขาไปขยับขามากลัวจะตก ทองมั่นนอนยังไม่เท่าไหร่ค่ะแต่แม่ทองมานี่สินอนทีเต็มเลยแต่ก็ชอบมานอนค่ะเด็กๆชอบมากๆเลย คอนโดนี้เป็นอะไรที่เด็กๆชอบมาก นอนคนละชั้นคนละมุมนะลูกนะ แม่ทองมาไม่มีที่นอนเลยไปนอนตรงโน้นค่ะ อาฉุดหล่อของเราหนีขึ้นมานอนบนนี้ละ คนสวยของเราหนีมากินตรงนี้อีกแล้วค่ะ กินได้ทุกมุมเขา และแม่ก็สรรหาเอาอาหารวางให้ทุกมุมเหมือนกัน กลัวลูกอดค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ